โอ้โหครับโอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหครับผม นี่ครับผม ครับผม ครับผมเห็นนี้ครับผมโอ้โห ไปสวยครับไปเรื่อยครับผมไปเรื่อยโอ้โห ตัวสวยเลยครับ โอ้ยใส่เลยครับผมพี่น้องไม่ยังเป่งเลยครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหปากสองเลยครับพี่น้อง ครับกำมังครับผมพี่ครับผม โอ้โห ปลาผงครับพี่น้องโอ้โห โอ้โหกินแล้วครับโอ้มันครับผมโอ้ โอ้โห ไปเดี๋ยวข่าวที่เก่าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับที่เขามารับชม พบพอกันถ่ายคือเก่าครับมื้อนี้นะถ่ายมาแนว เหยื่อบ้านๆครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาแปลงเหยื่อครับ จากเหยื่อบ้านๆตามท้องตลาดมีครับ ขนมปังไผ่เขียวครับ นี่ครับหัวเชื่อครับ พาพี่น้องมาแปลงครับ หาอย่างแน่ตรงหัวเชื่อเฮ็ดอย่างแน่ครับหัวเชื่อนี่ครับ อันนี้เป็นหัวเชื่อ บักพร้าวครับเฮ็ดจากบักพร้าวครับ กลับมาวิธีการทำ ของบักพร้าวนี่ก็ สิยุ่งยากแน่ครับพี่น้องอืมแต่ว่าก็บ่เฮ็ดได้อยู่ดอกครับ เออ น้ำมันบักพร้าวครับนี่ วิธีการเฮ็ดคือ ขูดบักพร้าวครับแล้วก็คั่นเอาน้ำกะทิครับ แล้วเอาไปเคี่ยวครับผม เคี่ยว ประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมง พุ่นละครับจนสิได้น้ำมันมะพร้าวออกมา กากมันก็สามารถไปเป็นเอาไปเฮ็ดเป็นเหยื่อเอ่อตะกร้อได้นะครับพี่น้องเนาะลงตกตะกร้อได้กากมันแต่ว่าถ้าใส่เซลล์ต้นน้ำมันมันครับนี่ มาเพิ่ม ให้ปลาได้ดมกิน ให้ปลาได้กินระยะไกลครับพี่น้อง เพิ่มครับตัวนี้กินมันนี่หอมทุน ยาวดีขนาดครับพี่น้อง ครับ ไปครับมาเบิ่งวิธีเฮ็ดครับ ถ่ายสมให้เบิ่งครับพี่น้องบ่ยุ่งยากขั้นตอนบ่หลายครับ นี่ครับ ที่สำคัญนี้เด้อครับพี่น้องเด้อหัวเชือกข้าว น้ำมันของข้าวห่อครับใส่น้ำลงไปครับน้ำเปล่าครับ ใส่ลงไปก่อนครับตัวนี้ คนคนคนพี่น้องครับ เดี๋ยวเราก็ นี่น้ำมันของข้าว ถ่ายใส่สามฝาครับ สอง สามครับ ข้อดีของมันครับ เวลาเราเอาไปเล่นสปิวนี่ครับพี่น้องเหยื่อตัวนี้ บ่ติดมือนะครับ เหยื่อนี่จะบ่ติดมือ บ่คือเฮาบ่ได้ใส่นะครับพี่น้อง นี่ครับ เหยื่อนี่ดีครับ บ่ติดมือข้อดีของมัน โอ้หอมขนาดพี่น้องครับ อู้หอมข้าวขนาดครับพี่น้อง เป็นอย่างที่นาทายคือเลือกเอาเป็นน้ำมันมะพร้าวแทนกะทิ หรือแทนมะพร้าว กากมะพร้าวกากมะพร้าวอย่างเป็นสปิวนี่ มันเป็นกากมันเนื้อเนื้อมันบ่เนียนครับ ปลามันอยาก ข่ายไว้ครับพี่น้องนี่ครับบ่ติดมือเลยครับเนียน บ่ติดมือเลยครับ ส่วนกะทิเนี่ยมันจะบูดไว้ผมเอาลองเบิ่งล่ะใส่กะทิแล้วมันบูดไว้ผมเลยเอาเป็นน้ำมันมะพร้าวเบิ่งครับพี่น้อง ดีขนาดครับพี่น้อง บ่ติดมือพร้อมครับนี่ ครับบ่ติดมือเลยครับนี่ นี่ครับ ง่ายๆครับแต่ว่าได้ผลทั่วครับ หอมดีขนาดครับกินมันนี่ฉุนยาวครับ กิน น้ำมันมะพร้าวนี่ ใส่นิดน้อยก็เป็นก็หอมแห้งครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หอมขนาดครับพี่น้องเอาไปลองมึงด้วยครับเด้อเอาไปลองใส่เบิ่งครับพี่พี่น้องเอาถ่าย ไปลองมาแล้วครับ ได้ผลดีครับพี่น้อง เลยมาบอกต่อครับผม นี่นะถ่ายกับตรงการความเนียนๆครับ แหมเนียนๆครับพี่น้อง ครับ มันจะเนียนนิ่มๆครับ นี่เอาไว้ตกสปิวครับพี่น้อง มันจะใส่บหลายครับสปิว ถ้าใส่ตะกร้อจะเปลืองเนี่ยแต่ว่า ถ้าใส่หัวเสือเผานี่ครับ น้ำมันของเผานี่ คุ้มนะครับใส่นิดเดียวนี่หอมครับพี่น้องลงก่อกับเหมาะอยู่ครับ ครับพี่น้อง เนี่ยมาติดมือเลยครับผม ครับ โอ้ดีขนาดพี่น้อง ใส่ซ้ำนี่ครับต่อมาเลย น้อยหนึ่งไม่ค่อยเปลืองนะครับผมใส่สปิว เป็นสปิวครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องครับไปรับชมกันว่าเราถ่ายจะมานบอจากน้ำมันมะพร้าวตัวนี้ครับ ดีแน่นอนครับพี่น้อง ดีครับถึงบอกต่อ ไปครับไปรับชมกันครับผม อยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับอยู่ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหของเลยครับพี่น้อง ของเลยครับนี่ เจอของไงครับพี่น้องมานี่ อยู่นอกครับ โอ้ ครับ กินตรงคำโอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้วิ่งครับวิ่ง โอ้ มาขึ้นมาเบิ่งหนาเบิ้ง เห็นหนาบ่ครับซ้ายหน่อยหนึ่งโอ้ย แลน ตกเลยครับมันหวานครับมันหวานไปก่อนครับพี่น้อง โอ้หวานไปก่อนครับพี่น้องโอ้ หวานก่อนหวานก่อน โอ้ หวาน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  หวานปวดบ่พี่น้อง โอ้ โอ้ตะโกครับตะโก โอ้ย เดี๋ยวตาตาพี่น้องโอ้ ตาครับ สายดึงมาขึ้นครับพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เรียบร้อยครับผมโอ้ย โกครับพี่น้อง โกใส่สวยครับ โอ้ โกใส่สวยพี่น้อง โอ้ยตัวนิดเดียวนะครับพี่น้อง โอ้ ใส่สวยครับไปเรื่อยครับผมไปเรื่อย กัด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 โดนกัดเอาโดนครับพี่น้องกัดเอาโดนโอ้โหย ไปยังครับพี่น้อง กระตุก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 ไวไทยนะครับ อุ้ยโอ้ยปลาผมครับปลาผม ปลาผมหัวเหม็นครับผมโอ้โหย โอ้สวยๆเลยครับพี่น้อง ปลาผมครับเอาเรื่อยๆยาวๆมันๆครับผม บอกข่าวว่าทำงานแล้วครับ ถอยโดนถอยโดนครับพี่น้องถอยโดนครับผมโอ้โหย ตุกตุกเลยครับตุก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  โอ้โหย โอ้โหยปลาผมครับพี่น้องโอ้โหยปลาผมหัวเหม็นครับผม ใส่สวยเลยครับเอาพี่น้องมันแล้วครับพี่น้องมาจากที่นี่ เอาครับผมไปเรื่อยครับพี่น้อง เอาเบิ้ง ถึงผืนตะกอนเอาหน้าพี่น้อง โอ้ต้องหมุนกินว่าทั้งหมดครับ เอาไปก่อนนะ น้ำดูดก็กลาง น้ำดูดซ้ายก็กลางครับเอาเบิ้งตะกอนวิ่งในตัวนั้นโอ้โห เอาเลยครับพี่น้องปลายังวะ เอาไหวแท้ ไหวเกินไปนะเป็นปลาหางแดงครับ เบี่ยงอยู่ครับพี่น้องแบบนี้อยู่ครับเนาะ ส่งส่งพี่น้องส่งนี่ ส่งนี่คือไปไทยครับพี่น้อง โอ้ยไทยเลยครับผมพี่น้องไม่ยังเป่งเลยครับโอ้โห มันละครับพี่น้อง แบบนี้มันเลยครับผม ใช่ครับผมเอาอยู่เลยครับผม นี่ครับ เปียกอยู่ครับพี่น้องโอ้ยลมๆแบบนี้ก็ไม่เหลือครับผม กระตุกกระตุกไปไทยพ่อครับพี่น้อง ส่งนี่ไปไทยหน้าครับ โอ้ยไทยเลยครับผม ยกเลยครับยกเลยครับโอ้โห ไทยไม่เป่งเลยครับผมโอ้โห ตัวสวยเลยครับ ครับ ส่งมันจะกินกระตุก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 นะครับพี่น้องไปไทยครับผม เอามันละครับมันละครับ ลมกับบ่ยันครับผม ลมก็บ่ยานครับ อือหือ ปลายังกินกะกินเนี่ยแท้ ปลายังกับพี่น้องกินแห้งแท้ โกกเลยครับอู้หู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 ภาพสองเลยครับพี่น้อง อู้หู เอาครับพี่น้องชมไปเลยครับภาพสองเลยครับนี่ เออ ภาพสองเลยครับ ทอดครับโดนครับทอดโดนครับผม ครับทอดโดน กำมังหม้อเจ็ดไปเจ็ดมาครับกำมังครับผมอีหลีครับผม เอา กำมัง มันก็เอาครับผม มะพร้าวเหมือนเดิม โอ้ยโดนนะพี่น้องโดน โกกหน่อยอีกแล้วผมว่านี่ แม่นอีหลีครับผม โกกหน่อย ผมโดนผมโดนครับผม ผมโดนครับผมไปเนาะ โอ้ตะโกกอีกแล้วครับ ตะโกกอีกแล้วครับผม โอ้จมจมจมโอ้ โห นี่ปลาหน่อยบอกเลยครับพี่น้อง โอ้ เอาหน่อยเขาหลายๆครับ มูไหวเลยครับแบบนี้ เอาเรียกครับหน่อยก็เอา เปียงอยู่ครับพี่น้องอยู่ครับผมอย่างนอกครับอู้ ตะโกกบ่ครับเนี่ยนี่ อู้กัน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 กินครับกันนี่ก็กิน อู้กันก็กินอู้ น้องอู้ สองคันเด็กคันเดียวครับพี่น้องกินผมกันสองคันเลยโอ้ เอาเผาทำงานแล้วครับ เอา ไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับ เปียงอยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับไปยังเนาะ โกกหน่อยว่าตะโกกอีหลีครับผมโอ้ย แต่ปลารุ่นนี้ครับพี่น้อง อ้าแย่เลย โอ้ยโดนนะพี่น้องโดน โกกหน่อยอีกแล้วผมว่านี่ แม่นอีหลีครับผม <laughs> โกกหน่อย เปียงครับพี่น้องอยู่ครับแบบนี้อยู่ครับผม เบาๆนี่อยู่ครับ ไปไทยครับผมกินส่งนี่ โอ้แม่นกำมังครับผมพี่น้องโอ้กำมัง ลำปิดครับผม เอาอย่างไรก็เผาเฮ็ดคือเก่าแล้วครับ กำมังครับผม มันครับมันครับ โดนครับพี่น้องโอ้ยหลุดครับผมโอ้ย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 พี่น้องโอ้ยครับโอ้ย อ้าว ตะโกครับผม ในเรื่องมันแล้วครับพี่น้อง โอ้โดนครับพี่น้องโดนจมเลยครับตัวนี้ตะโกหน่อยว่าครับ โอ้โอ้ยตะโกครับจมแบบลึกเลยครับพี่น้อง เอา มันละครับพี่น้องแบบนี้ <laughs> มันละครับผม
มันทำได
โอ้
มันนำแน่
แย่แล้วเหรอ มันจะเป็นพันเป็นหมื่นได้ได
พวกนี้เรายังส่วนข่อยไปวานแหในบู น้ำยังเอือกนี่เนาะวะไหลเรือไปไหลเรือไปมันไผ่มันบ่อน
ถึงพื้นเอาเลยครับ ถึงพื้นเอาเลยครับผม
ว่า
เปียงอยู่ครับพี่น้องแบบนี้อยู่ครับผมถึงพื้นเอาเลยครับ โอ้ หายยังครับพี่น้องลุ้นกันครับโอ้ยกระมังครับบักพร้าวเห็นแล้วครับผม
โอเค
อ้าว มาครับมาครับ มาครับโอ้ยโดนครับพี่น้องโอ้ย ตะโกกอีกว่าครับคือกระตุกอีกแล้วครับ ตะโกกอีกแล้วครับผมโอ้ย ลมๆครับ อุ้ยมือลมๆยังบ่ยานอยู่ครับ กินยังสนั่นหวั่นไหวนะครับพี่น้อง เอาครับผมเรื่อยๆเหมือนเดิมครับ
เอาดูตามอย่าง มันก็มีตรงกลางก็มีมีโต๊ะนั่ง <coughs> โต๊ะอันหนึงก็เก้าอี้สามสี่อัน
มาครับมาครับ ทอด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 
ห้องน้ำก็มี
ทอดโดนโอ้ยโดนครับผมโอ้ยโอ้ยก็โดนครับลมๆบ่เหลือครับ ตะโกกครับตะโกกโอ้ย โอ้ยปิ่ง สิบตัวมันครับยังที่อิ่ม
เย็น ส่วนหยอดหยอดหยอด
เอาเชิญอู้ถึงพื้นเอาเลยครับถึงพื้นโดนเลยครับถึงพื้นโดนเลยครับโอ้โหย ถึงพื้นเอาเลยครับพี่น้องโอ้โหยตะโกกครับตะโกกใส่ปลาเค็มครับผม เอาพี่น้องเรื่อยๆยาวๆครับพี่น้อง
นี่ทำไม
โดนครับพี่น้องแบบนี้โดนโอ้โหยโดนครับผม
โอ้
อย่าอย่าครับผม ผาห้องทำงานแล้วครับตะโกกโอ้โหย ครับตะโกกครับผม
ยิงได้หมูหมด
มันจะมากินเบ็ดสปิวมันดิ
ฮะ
ปลาแลนเลาะฟังอู้จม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 พี่น้องจมจมจมโอ้โหยโอ้โหย จมครับพี่น้องโอ้ใส่สวยครับนี่
โยน หิวเนี่ยโยนเนี่ย
โอ้สวยงามไหมครับพี่น้อง
ปั่นเนี่ยปั่นเนี่ย
โอ้กระมังครับกระมัง กระมังครับผมโอ้ย โอ้ยเบิดแห้งมึงเบิดยังเบิดยังอุ้ยอุ้ย
ปกเดิด
อ้าวยกเลยครับยกเลยครับยกเลยโอ้โห
ยกขึ้นมาตัวใหญ่หลาย
สวยเลยครับ โอ้โหโอ้โหบ่เกือบบ่คืนทีนี้โอ้
ยกซอยเนี่ย
แหงเป่งเลยครับ โอ
ยกซอยแล้วเนี่ย
้ย อ้าวครับพี่น้องอีกเลยครับผม
ยกน้ำที่บ้านแล้ว
โอ้ยดูยลมขนาดนี้ยังเอาอยู่ครับตะโกกยีคมว่า โอ้โมแมนครับโอ้ยหางแดงกันกินครับ น้ำมันมะพร้าวห้าวครับผมโอ้ไปเรื่อยครับผม โอ้ย <laughs> ดูเดือดอีดีครับผม เอากิน มาบอพี่ไทยมาบอ มาครับมาครับอีไทยบ่ครับ เปียงอยู่ครับผมโอ้ยอีไทยอีกครับอีไทยครับพี่น้องอีไทย คืออีไทยอยู่เลยครับพี่น้อง กระหมั่งบ่โอ้ตะโกก อู้บักเผาทำงานแล้วครับผม อู้เอาพิษครับล่ำพิษพี่น้องว่าไม่อีไทยครับ เอาครับ บักเผาเขาทำงานแล้วครับ รับชมต่อไปครับผมพี่น้อง โอ้ โอ้สองตัวของมันพี่น้อง โอ้สองตัวของมันครับผม โอ้กินเถือสองตัวเลยครับ เอาตัวนี้ขึ้นก่อนครับตะโกกครับตะโกกเหมือนเดิมครับผม ตะโกก ผักเห็ดละครับ เอาตัวหน่อยก็เอาครับเป็นปลาเค็มครับผม กินนะครับกินนะครับเพื่อนๆเอาเลยครับ เปี้ยงครับพี่น้องโอ้ดูครับผมโอ้โหไปข้างนอกครับ โอ้ตะโกครับตะโกตะโกกน้อยอีกแล้ว เผาให้อีกแล้วครับผมพี่น้อง โดนครับน้อง โดนกันจุ๋มๆเลยครับดอกนี้ ตะโกคือเก่าแล้วครับนี่ตะโกครับผม เผาเห็ดอีกแล้วครับ โอ้จุ่มเลยครับ จุ่มอย่างนี้ครับจุ่มโอ้โหถือเอาถือเสยครับ โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งครับพี่น้องร้อยกินอีกแล้วเผา โอ้ยเอาครับผมเรื่อยๆครับ โอ้ ร้อยกินด้วยคุณก็แต่งเบ็ดอยู่อ้าวโอ้โหกินแล้วครับโอ้กันก็กินอู้ น้องอู้ อันนี้ก็เผาเฮ็ดคือเก่าแล้วครับ นี่ครับผม อ้าว อ้าวครับผม ปลาพุ่มครับผมครับผมอุ้ยโอ้ตะโกครับตะโก อู้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอเคสวยครับไปเรื่อยครับผมไปเรื่อยโอ้ยตัวสวยเลยครับ อุ้ยไทยนี่ครับพี่น้องไปยังเป่งเลยครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหปากสองเลยครับพี่น้อง ครับกำมังครับผมครับ โอ้โห ปลาพงครับพี่น้องโอ้โห